สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮ้ยแกไปเที่ยวกัน วันนี้พริมพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ ป่าในกรุงโครงการดีๆของปตทนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบ ป่าบรรยากาศธรรมชาติการถ่ายรูปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ฮัลโหล และตรงนี้นะคะก็คือ ทางเดินพันไม้แห่งป่าค่ะ ซึ่งเขาก็จะจัดแสดงเมล็ดพันธุ์ไม้ให้เราไว้ ชมกันนะคะ ให้เราเรียนรู้กัน ก็คืออันเนี้ยอย่างนี้จะเป็นกลุ่มเมล็ดพันธุ์ไม้ผลัดใบ เขาจะมีเขียนบอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอัน หก หกเมล็ด อ่ะ หกชนิด อย่างที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ สองก็จะเป็นชนวนอันนี้สามเป็นทองกวาว สี่เป็นกระบก ห้าเป็น นนทรีบ้านนนทรีป่า แล้วก็หกเป็น สมอไทยสมอพิเภกอ่ะฮะ ซึ่งเขาก็จะจัดแสดงให้มันเป็น เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปออกมา มันจะเหมือนกับรังผึ้ง พอเราถ่ายรูปออกมามันก็จะเก๋ๆสวยๆเกินไปนะจ๊ะ แล้วก็มีไม้ห้อยลงมาระยะลงมา ค่ะ ไปดูกันต่อ ไปเดินกันต่อ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมที่นี่เนี่ย ตัวอาคารถึงเย็นสบาย เพราะว่าสาเหตุจริงๆแล้วมาจากนี่เลยค่ะ กำแพงด้านหลัง กำแพงสีน้ำตาลอันนี้นะคะ คือ วัสดุเนี่ยมันทำมาจากดินบดอัดค่ะ อ่าเราจะเห็นนะ ถ้าเกิดว่าใครมาดูนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีร่องรอยของมันคือดินน่ะ แล้วทีนี้ มันก็เหมือนกับว่าเมื่อ เราอยู่ในบ้านดินใช่ไหม ถ้าใครเคยอยู่บ้านดินอย่างเงี้ย บ้านดินก็จะคลายความร้อน คลายความร้อนแล้วก็เก็บรักษาความเย็นไว้ ซึ่งตัวอาคารนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ยเขาจะทำเป็น garden roof เออเขาจะปลูก ปลูกหญ้าไว้อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้มันก็จะช่วยแบบให้ด้านล่างของตัวอาคารเนี่ยร่มเย็นขึ้นมา เดี๋ยวเราขึ้นไปดู garden roof กันเลยค่ะ ในส่วนของ roof garden นะคะ เขาก็จะจัดเป็นแปลงดอกไม้ให้เราไว้ถ่าย แต่ถ้าถามว่า มันเหมาะกับการพักผ่อนไหม เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนไหม มันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนตูดมาก ถามว่าสวยไหมสวย ถ่ายรูปได้ แต่ว่าคนที่ขึ้นมาก็ต้องมีความอดทนอะอดทนกับความร้อนเพื่อที่จะได้รูปสวยๆกลับไปอะแต่มันก็ไม่ได้ร้อนแบบไม่มีลมพัดนะ มันก็ยังมีลมพัดอยู่ยังโอเคสบายอยู่นิดๆอะไรอย่างงี้ ถ้าไม่ได้นั่งบนเก้าอี้ ก็อย่างที่บอกว่า ไอการปลูกต้นไม้ข้างบนเนี้ยมันจะช่วยทำให้ตัวอาคารข้างล่างเย็นลง แล้วก็ อาคารหลังนี้นะคะ อาคาร ที่เป็นดิน อัดเนี่ย มันก็เป็นอาคารที่เขาจัดอยู่ จัดว่าอยู่ในอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อืม อาคารสีเขียว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันบริเวณนี้นะคะ ไปแล้ว ร้อนตูดมากเลยอะ และตอนนี้ค่ะ เจ็บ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 เราก็มาอยู่ที่โครงการป่าในกรุง ป่าในกรุง โครงการป่าในกรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยจะ มีลักษณะคล้ายกับป่าเลย เพราะว่าเขาจัดที่นี่เนี่ยให้เหมือนกับป่าของจริง ซึ่งมันก็คือธรรมชาติธรรมชาติเหมือนกันแหละ เออ เขาจัดให้ คนในกรุงเนี่ยรู้สึกว่าเข้าใกล้กับธรรมชาติมากขึ้น เข้าใกล้กับป่ามากขึ้น จะเห็นได้นะคะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีน้ำตก เห็นไหมธรรมชาติประหลาดแล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีไก่ ซึ่งเราเป็นคนกลัวไก่ไง เออ แต่เราก็จะสู้ เพราะเราจะเดินขึ้นสกายวอล์ก ไป ขึ้นจุดสุดยอดดู วิวทิวทัศน์ข้างบนนะคะ เขาบอกว่าข้างเขาบอกว่าข้างบนอะลมเย็นมาก ไปตามมาไปกันเลย สวยด้วยได้ความรู้ด้วย แล้วตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นสกายวอล์กเดินเดินสกายวอล์ก ไปหอคอย มาเร็ว แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บนยอดหอคอยแล้ว ซึ่งถามว่าบนยอดหอคอยเขามาทำอะไรนักท่องเที่ยวนะคะ คนที่มาเยี่ยมชมเขาก็จะมา ถ่ายรูปมารับลมชมวิวกันนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น ป่า ที่เราเห็นเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว เราขึ้นมาถึงจุดสุดยอดแล้วเราก็จะ ลงสู่จุดที่ต่ำที่สุดนั่นก็คือพื้นดินเราจะเดินกลับทางพื้นดินจะไม่เดินกลับทางสกายวอล์กนะคะ ก็ ตรงเนี้ย แนะนำว่าให้มาประมาณสี่โมงห้าโมงหรือไม่ก็มาตอนเช้า เพราะว่าตอนบ่ายแดดจะแรงมากอืมแต่มันก็ยังมีลมอยู่ ถ้าใครอยากมาก็กางร่มใส่หมวกมาได้อะไรอย่างนี้ นะคะ ไปะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไปดูพันไม้กัน ตามมา ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บริเวณที่เป็นป่าด้านล่างแล้ว ซึ่ง ป่านี้เนี่ยมันจะเป็นการปลูกแบบ คละต้นไม้คละสายพันธุ์กัน เพราะว่าการปลูกแบบคละสายพันธุ์เนี้ยมันจะทำให้ต้นไม้โตเร็วกว่าปกติ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกหนึ่งตารางเมตรเนี่ยจะมีต้นไม้ปลูกสี่ต้นด้วยกันนั่นเอง ทฤษฎีการปลูกป่าเนี้ยนะ เป็นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์อากิระมิยาวากิอ่ะท่านเป็นคนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนพระทัย ในการ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง พฤกษศาสตร์พันไม้นะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อากิระเนี่ยยังเป็นที่ปรึกษาออของโลกเลยนะให้กับประเทศต่างๆเกี่ยวกับ การฟื้นฟูพันไม้ อืมซึ่งโครงการนี้ก็นำมาใช้เหมือนกันการศึกษาพันไม้ของที่นี่เนี่ยนะเขาจะศึกษาว่าสามารถปลูกพันไม้อะไรได้บ้างอืมแล้วเขาก็จะมีธนาคารเมล็ดพันธุ์หรือว่า Seed Bank นั่นเองนะคะ เขาก็จะมาปลูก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 แบบทำให้รากแข็งแรงแล้วก็ค่อยปลูกเออปลูกก็ปลูกแบบสุ่มคละพันธุ์ไปให้ ต้นไม้อยู่ร่วมกันได้พึ่งพาอาศัยกันได้ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมป่าในเมืองอย่างนี้นะคะมาชมป่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์มา ธรรมชาติร่มเย็นอะไรก็แล้วแต่สามารถมาได้โดยเรานั่งรถมาจากหอการค้าวิภาวดีเราก็จะเสียค่ารถประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท หรือไม่ก็นั่ง บี ที เอส มาลงสถานีอุดมสุขแล้วก็ต่อแท็กซี่ บอกว่ามาโครงการป่าในกรุงก็จะเสีย ค่ารถแท็กซี่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทแค่นั้นเองที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นสามารถสอบถามรายละเอียดได้ก็ search ดูใน Google กันเอาเองนะจ๊ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้รายการเฮ้ยแกไปเที่ยวกัน ขอลาไปก่อนแล้วจะเจอกับพิมพ์ใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย